真の正義を手放しはしません。
これが私たちの使命。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงคุยก่อนลุย
ครับ คุยก่อนลุย
กับเกม Sword of Convallaria นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือที่ใกล้กำลังจะเปิดตัวให้ได้เข้าไปเล่นกันแล้วนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นแนวเกมแบบไหนนะแม็กที่แบบน่าสนใจ
ถ้าเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Tactic RPG นะครับผมซึ่งก็บอกได้เลยว่าถูกใจพวกเราสองคนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่พวกเราด้วย ถ้าเป็นผู้เล่นยุคเก่า
ครับ
เนาะที่ชอบเกมแนวอย่างพวกแบบ Final Tactics หรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องถูกใจเกมนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน
ใช่ครับ
art หรือว่าสไตล์การ gameplay อะไรเงี้ยเกมนี้บอกได้เลยว่า ถูกใจสุดๆนะครับ
ถูกใจแน่นอนนะครับแถมยังมาในสไตล์ภาพแบบเป็นพิกเซลด้วย
เป็นพิกเซลด้วยนะครับ
คิดว่ายังไงอันนี้น่าจะแบบ ถูกใจกับพวกที่แบบสายเล่น tactic แล้วและกลิ่นอายก็เป็นแบบคลาสสิก Tactical RPG
อืม
แต่ถูกปรับให้มันสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น
ให้มันร่วมสมัยขึ้นนะครับ
ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าตัวเกมเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
มีอะไรกันบ้าง ครับผมก็
แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับผม
มาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับแม็ก
ดูกันเลยนะครับผม
Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจสำหรับสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก
ในส่วนของงานเนื้อเรื่องนะครับผมก็เนื้อเรื่องตัวเกมนี้นะครับก็จะพูดถึงเมืองไอเรียนะครับผมเป็นเมืองที่เหมือนเต็มไปด้วยทรัพยากรที่เรียกว่าเป็นเหมือนคริสตัลเวทมนต์นะครับผมซึ่งก็ตัวคริสตัลเวทมนต์เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนแบบเป็นบ่อกเกิดสงครามความขัดแย้งเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับผมทำให้เหมือนแบบมีการแบบจลาจลการทำสงครามกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวเราก็ได้รับหน้าที่เป็นเหมือนฮีโร่ผู้กอบกู้สถานการณ์นะครับก็คือเหมือนเราจะต้องเหมือนแบบรวบรวมสมัครพรรคพวก
จุดชนวนเป็นตัวจุดชนวน ครับ รวมพวกเข้ามา
เพื่อไปเหมือนแบบกอบกู้บ้านเมืองอะไรแบบ feel ประมาณนี้ก็คือนี่คือเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆที่แบบครอบตัวนี้ไว้ทั้งหมดอยู่นะครับ
ครับผม ก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบง่ายๆก่อนละเป็นเนื้อเรื่องที่เข้าใจง่ายๆสำหรับพวกเกมมือถือแต่จริงๆแล้วตัวเนื้อเรื่องและ
ใช่ อ่ะ อืม
detail ของเขาอ่ะมียาวมากๆนะเพราะรู้สึกว่าตัวนี้เนื้อเรื่องไปได้หลายแบบและจบได้หลายทางด้วย
มีเยอะกว่านี้อีก ถูกต้องมันจะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเส้นทางยังไงนะครับเรื่องการตัดสินใจของเราการพัฒนาบ้านเมืองก็จะเป็นใน way ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็อาจจะต้องรอตัวเกมเขาปล่อยตัวเต็มออกมาก่อนนะครับแต่คือตามสไตล์แล้วอ่ะพวกเกมแนวแบบ tactic อย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบ feel แบบเนื้อเรื่องเข้มข้นอยู่แล้วเนาะจากที่แบบเล่นๆกันมานะครับก็อาจจะต้องไปรอดูกัน
เพราะว่ามันจะแบบ เพราะฉะนั้นเป็นพวกแบบบ้านเมืองแปลว่าเนื้อเรื่องมันถึงพริกถึงขิงกันอยู่แล้วทีนี้ก็จะมีแบบพวกตัวละครจากแต่ละฝ่าย
ใช่ใช่ใช่ อืม
มาให้เราได้ลองได้ดูได้หากันนะครับ
ใช่ครับผมแต่ก็คือแบบ ก็ เยอะแค่ไหนถ้าตอนนี้ที่ Official เขาปล่อยออกมาแบบข้อมูลออกมาคร่าวๆให้ดูนะครับก็คือตอนนี้มีมากกว่าแบบ300แผนที่เลย
โอ้ย
แถมมากกว่าพันด่านอีกอะไรเงี้ยเรียกได้ว่า
โอ้ยจ้า
จุกๆเรียกได้ว่า
เล่นกันแบบคุ้มเลยอ่ะของฟรีอย่างนี้ไม่ของดีอย่างนี้ครับผมอ่ะแล้วส่วนตัวของ
ใช่นะครับ
gameplay ล่ะ gameplay เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้
gameplay นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับมันก็จะเป็นเกมแนว Tactic RPG นะครับผม
แบบคลาสสิกเลย
แบบคลาสสิกเลยเราจะเหมือน action ได้ว่าเหมือนแบบเลือกตัวละครตัวนี้ขึ้นหน้าไปขึ้นหน้า
อื
แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเลเวลต่างระดับสูงระดับอะไรอย่างเงี้ย
ม อ่า
ซึ่งพื้นที่ต่างระดับเนี่ยตัวตีใกล้เนี่ยตีไม่ได้นะ อันนี้ก็คือจะเป็น common sense ทั่วไปของเกมแนว
อืม
tactic ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่คือเกมนี้ที่เกมนี้ทำออกมาได้รู้สึกว่าโอเค ก็คือการที่เขาอะเล่นกับระบบแบบสภาพแวดล้อม
อืม
มีการที่เราตีถังน้ำมัน
เพื่อให้ระเบิด
เพื่อให้ระเบิดใช่ไหมครับ
โดนตัวข้างๆอย่างนี้
โดนตัวข้างๆด้วยแล้วไอ้ถังระเบิดเนี่ยมันก็จะเป็นไฟกองที่พื้น
เหมือนไปติดไฟที่พื้นอีก
ไปติดไฟที่พื้นด้วยเขาเล่นกับระบบแบบสภาพแวดล้อมรอบข้างด้วย ซึ่งพอติดไฟที่พื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่ตัวที่เดินผ่าน
อืมถ้าเราเดินผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งศัตรู
ก็จะเสียเลือด
ก็จะเสียเลือดด้วย เราอาจจะวางแผนว่าเอ้ยทำระเบิดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมถ้าศัตรูเดินเข้ามาหาเราเนี่ยโดน damage แน่นอนอะไรงี้ก็ได้อย่างที่ว่ามันเป็นเกมสไตล์แบบ
อ่า โดนตอดไปก่อน
tactic จริง ๆ นะครับผม
อืมอืมอืม
แล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการรวบรวมฮีโร่แน่นอนอยู่แล้วนะ
อ่า
รวบรวมฮีโร่แล้วก็กาชา กาชา
<laughs>
สมัยนี้บอกเลยว่าเกมไหน ถ้าอยากจะ
อยากเก่ง
เขาเรียกว่าอะไรอะเกมไหนถ้าแบบอยากจะทำตังค์แล้วกันเนาะ
อ่า
ถ้าอย่างเป็นเกมสมัยก่อนเนี่ย
ปกติปกติ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องเติมเวลาเล่น
อ่า
พอมาใหม่ขึ้นหน่อยก็เหมือนเติมอัพของเพิ่ม EXP พอมาสมัยนี้คือต้องบอกเลยว่ากาชาหาตัว
ครับผม กาชาหาตัว แล้วก็มีการปลด limit ซ้ำขึ้นไป
แน่นอนนะครับ
แต่เกมสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าพอมันมาแนวเนี้ยกาชาเยอะเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องทำเนื้อเรื่องและก็ gameplay ให้ดีคนมันถึงจะอยู่กับเกมได้นานครับทุกคนอืม
ให้มันดีก่อน ถูกต้องครับแต่ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะก็จะเป็นเหมือนระบบผมเรียกว่าระบบคลาสสิกของพวกแนวเกมยุคใหม่แล้วกันนะครับ
อืม อืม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  ครับ
ก็จะมีตั้งแต่เรื่องระบบพัฒนาตัวละครที่เราพูดกันก่อนไปใช่ไหมครับพัฒนาตัวละคร
อืมก็อัพตัวปกติแหละ
อัพตัวละครมีการเหมือนปลด limit ตัวละครนะ
ปลด limit level up skill อะไรอย่างงี้ป่ะอืม
ครับ อัพ skill ซึ่งตัวนี้ตัวละครในเกมนี้ก็น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเราสามารถเลือกเล่นได้2สายด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับซึ่งก็จะเลือกแล้วเลือกเลยนะแต่อนาคตแล้วผมคิดว่าในเกมละ
อ่ะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนไหมน่าต้องมีแหละ
น่าจะต้องรีได้แหละ เพราะว่าเหมือนจะเป็นเหมือนแบบตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยสมมติว่าตัวนี้มีสาย
อืม
support กับสายแท้งเราก็จะต้องเลือกได้แค่อย่างเดียว
อืม ต้องเลือกก่อน
ใช่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ เป็นเหมือนอาวุธ
อ่า
อาวุธนี้ก็ต้องกาชาด้วยเหมือนกันตามสูตรยังไงมันก็ต้องกาชานะครับ
ใช่ แต่ก็เหมือนว่าจะมีระบบ craft ของด้วยใช่ไหม
มี craft ของด้วย
แต่ก็คงไม่ใช่แบบระดับ top สุด
ก็จะเป็นเหมือนแบบเราสามารถ craft เป็นเหมือนอาวุธ หรือว่าเป็นวัตถุดิบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
เออครับผม
การเหมือนฝึกฝนตัวละคร แล้วก็จะเป็นถ้าในเรื่องส่วนของตอน gameplay เล่นเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีระบบของธาตุด้วย
อืม
ซึ่งก็เข้าใจง่ายมากมันก็คือ5ธาตุคลาสสิกทั่วไปนะครับ ก็คือน้ำชนะเอ้ยน้ำชนะ
อืม น้ำชนะไฟ
ไฟไฟชนะไฟชนะพืช
ไฟชนะพืชหรือลมไงก็แล้วก็ไปชนะน้ำอีกที
ไฟหรือลมอะไรอย่างนี้นะครับ ถูกต้องแล้วก็มืดกับแสง
คือกระแสก็ชนะกันเองง่ายสุด
ชนะกันเอง ก็เป็นแบบ5ธาตุคลาสสิกก็มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะจับระบบ
คลาสสิกคลาสสิกเลย
แผนทัพเรายังไง ซึ่งตัวละครเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องธาตุแล้วยังจะมีเรื่องของสายด้วย
อืม ครับผม
ก็จะมีเป็นสาย tank สาย assassin
อืม
สายเป็นเหมือน priest เนาะเป็นเหมือนสาย support
เป็นสาย support สายตีระยะไกลนักเวทนักธนู
นักเวท ใช่ครับ
มีพวกนี้นะครับแต่ละตัวก็จะมี
ซึ่ง
skill แล้วก็รูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกัน
แตกต่างกันนะครับ
ระยะบ้าง ability บ้างไอ้พวกนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราจะหามาได้นะ
ถูกต้องนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องระบบของ gameplay คร่าวๆนะครับแล้วมันก็จะมีในเรื่องส่วนของเป็นเหมือนอันเนี้ย
อืม
ในส่วนของตอนที่เราอยู่ในเมืองด้วยก็มีนะครับเพราะตอนเราอยู่ในเมืองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบระบบโรงเตี๊ยม
อืม อ่า
ระบบโรงเตี๊ยมเนี่ยเราก็คือเป็นเหมือนเราสามารถที่จะพักเอาตัวละครเราไปพักได้สมมติว่าเราออกเอาตัวละครเราออกไปผจญภัยถึงจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมมันก็จะมีค่าความเหนื่อย
ครับผม อ่า
เราก็ต้องเอาตัวละครเนี่ยเรากลับมาพักหรือว่าถึงจะเป็นถึงระบบของการแบบตกแต่งห้อง
อ่า
พัฒนาบ้านเมืองเราต้องไปพัฒนานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มี decorate อีก
ใช่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีอะไรให้ทำเยอะแน่ๆนะครับ
ใช่เพราะรู้สึกว่านอกเหนือจากการพักผ่อนเนี่ยตัวมันสามารถเอาไปคับของหาของฝึกฝนคือพวกนี้มันก็จะเป็นการที่เหมือนเอามาทำอาวุธบ้าง up level บ้างคือมันมีอะไรให้เราทำหลายอย่างมากๆซึ่งตัวนี้เดี๋ยวรอตัวเกมจริงออกมาก็คนน่าจะเห็นภาพได้แบบชัดเจนนะครับผม
ถูกต้อง อืม ถูก ใช่แล้วนะครับผม
และในส่วนงาน artwork ของเกมนี้เป็นไงบ้างไหม
บอกเลยว่าถูกใจมากๆเพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากตัว
<laughs>
trailer ที่
เนี่ยเห็น trailer แล้วหรือภาพที่กำลังฉายอยู่เพื่อนก็เห็นว่าถ้าใครเป็นแฟนแบบพวก
อืม
Final Fantasy Tactics นะคิดว่าหนีไม่รอด
อ่า ถูกครับงาน artwork บอกเลยว่าทำออกมาโคตรดีโคตรโคตรแบบถูกจริตเลยอะนะทั้งแบบ
ใช่ ถูกเลยเพราะว่าอะไรนะพิกตัว Pixel Art ก็น่ารักเดินอยู่ในฉากแล้วทำการต่อสู้แต่พอเป็นภาพจริงเหมือนแบบ
อืม เป็นภาพวาดนะภาพวาดโอ้โห
ภาพวาดแล้วโอ้โห ก็สวยแบบมาแบบอารมณ์แบบนักรบเลยอ่ะ
ก็คือแบบต้องโดนแหละ ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ
ของดี
แล้วก็อย่างที่บอกไปนอกจากนั้นนะครับเป็นงาน artwork แล้วใช่ไหมครับระบบต่อไปอีกหนึ่งอันที่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมีกับทุกเกมแหละเนาะก็คือระบบเป็นเหมือนระบบค่าความสัมพันธ์
อืม อืม
นะครับผมก็ทั่วไปก็คือเหมือนเราได้ตัวละครกาชามาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ให้สามารถให้ของขวัญเขาได้
อืม อืมอืม
ทำค่าความสัมพันธ์ให้เขาขึ้นถ้าก็จะมีเป็นเลเวลความสัมพันธ์นะครับถ้าสมมติว่าค่าความสัมพันธ์มัน
ครับ
level up ขึ้นตัวละครก็จะเก่งขึ้น
ก็จะมีการเก็บเพิ่ม status ปลด
อืม
cap ความสามารถเพิ่มขึ้นไปรวมถึงเกมสมัยนี้ก็ถ้าปลดจนเต็มมันก็จะมีการที่เหมือนแบบได้อะไรนะภาพพิเศษหรือ background ภาพ
อืม อ่าใช่
background แต่ละตัวที่แบบสวยกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะให้สามารถเลือกออกมาวางมาใช้ได้นะครับก็เป็น
ก็เหมือนแบบอืม ใช่ครับ
ระบบที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีอย่างแพร่หลายแล้วก็ทำให้คนอยากมีเข้าใจความสัมพันธ์และคำอะไรนะเหมือนเล่นกับตัวละครมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ให้เรารู้สึกเหมือนแบบอินกับตัวละครตัวนั้นๆมากขึ้นนะครับ
ใช่เหมือนเราอินกับตัวละครตัวนี้มันนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะ
อืม ส่วนในเรื่องของหมวดเกมละกันนะหมวดเกมเนี่ยมีแน่นอนหมวดเนื้อเรื่องก็คือมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมปกติละ
ส่วนใน dungeon อื่นๆอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันเป็น dungeon เหมือน up ของหาของ
อัพของ
up ตัวละครนะครับหาของ
เออ
up ตัวละคร up skill ไม่ว่าจะเป็น up skill up อาวุธหรือว่าเป็น up เลื่อนขั้น
อ่า ใช่
ก็เป็นเหมือนแบบเป็นคลาสสิกของเกมยุคนี้ละกันนะครับที่จะเป็น feel ประมาณนี้
ใช่แล้วรู้สึกว่าจะรวมถึงการแบบหา item craft ของด้วย
ใช่ใช่ครับก็จะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่
อ่า ในนี้หมดเลย
น่าสนใจน่าจับตามองอีกเหมือนกันพวกเราก็น่าจะ
อืม คิดว่าเล่นแน่นอนครับ
เล่นนะเล่นแน่นอนแล้วก็น่าจะต้องเสียเวลา
อืม ต้องมีเสียตังค์
เสียตังค์เสียเวลาอยู่กับมันแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับ
<laughs> ครับผม อืม
ซึ่ง เกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเพลงประกอบ
เพลงประกอบ
ใช่ที่เราไปนั่งเมื่อกี้ไปดู trailer มาแล้วก็ค่อนข้างเพราะ
อืม
แล้วก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มว่าทำไมมันถึงเพราะ ก็ได้เพลงนี้ก็ครับก็คือได้คนแต่งโดยคุณฮิโตชิ ซากิโมโตะนะครับผมก็เป็นคนที่เหมือนทำเพลงแบบของเกมพวกแนวนี้มาอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นตัวของตัวเกม
ซากิโมโตะ ใช่
Final Tactics ด้วย
ใช่
นะครับผมประมาณนี้นะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องกลิ่นอายเนี่ยมันจะห่างกันผมว่ามันใกล้กันมาก
อืม
เพื่อนๆที่เคยชอบหรือเคยเล่นพวกเกมแนวนี้ยิ่งของ Final Fantasy Tactics เข้ามายังไงก็รู้สึกว่าจะน่าจะเข้าใจระบบเกมแล้วไปได้ไวเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต่างจริงๆที่รู้สึกเลยว่าจะเพิ่มเข้ามาแบบจริงจังเลยก็คือระบบกาชานี่แหละ
อืม ใช่ซึ่ง ของดีอ่ะน่าเล่น
ต้องมีต้องเล่นเพราะว่าตัวระบบกาชาก็จะมาในรูปแบบเดิมครับผมว่าก็เหมือนแบบเกรด
มันต้องมีแน่
R S R แล้วก็ U R
ๆอ่า
เป็นพวกแบบ S R แบบพวก A B
อืม
A S S S อะไรแบบนั้นแหละก็จะต้องเจอ
อ่า ก็เหมือนสามดาวสี่ดาวห้าดาวอะไรแบบ feel ประมาณนี้
ถูกต้องเพราะพวก5ดาวหรือตัวท็อปสุดก็จะมาเป็นสีรุ้งลงมาก็เป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งต้องได้เจอกันอยู่แล้วในระบบกาชา
อืม อืม
แต่พอมีระบบกาชามาก็มันไม่ได้เป็นข้อเสียนะแต่มันสามารถมันก็คือการเพิ่มตัวละครให้เราแบบ
อืม ใช
ได้เล่นตัวให่ม่ๆได้ลองระบบใหม่ๆได้ลอง meta ใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่บางทีมัน fix ไว้แล้ว
fix ตัวละครไปแล้วเนาะอืม
พวก meta หรือพวกอะไรเงี้ยมันปรับยากแต่พอเป็นการ
ถูกต้อง
add on ตัวใหม่เข้ามาไปกับตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เราอินกับตัวละครมากขึ้น
มันเหมือนพอถ้าสมมติว่าเป็นเกมที่มัน fix ตัวละครมาอยู่แล้วเป็นเกมเนื้อเรื่องแล้วอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้แต่ละด่านเนี่ยมันเหมือนแทบจะ
อืม
fix วิธีการเล่นไว้อยู่แล้วแต่พอเหมือนเราได้ตัวละครที่มันเหมือนไม่ได้
ใช่ใช่
fix มาอย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องมาแบบมานั่ง create เอง
คิดเอาลองดูเฮ้ยแบบนี้จะไปได้ไหมชนะได้หรือเปล่า
ใช่ว่าเอ้ย ไอตัวนี้มันทำอย่างนี้ได้กับ่ไอตัวนี้ได้นี่หว่าหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเกมคอนโซลที่มีการ fix ตัวละครมันแปลว่ามันมีรูปแบบในการชนะของมันอยู่แล้ว
อืม อืมใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อ่ะมันก็มีทั้งข้อดีข้อด้อยยังไงเพื่อนๆก็ควรจะเข้ามาลองกันเพราะเชื่อว่าทุกคนมีทั้งแบบที่เล่นเกมคอนโซลและเกมมือถืออยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่คิดว่าเกมเกมนี้เป็นหนึ่งที่น่าจะลองแล้วก็น่าจะเป็นหมุดหมายในการเล่นในระยะใหญ่เลยครับผม
ถูก น่าสนใจมากนะครับเกมนี้ถ้าสมมติใครสนใจนะครับตัวเกมอย่างที่บอกไปตอนข้างต้นเนาะก็คือตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นในวันที่
อืม
1 สิงหาคมปี
ครับ
67 ที่จะถึงนี้นะครับผมในแพลตฟอร์มอะไรบ้างก็จะมีใน iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็ในช่องทาง
อืม
Steam ก็คือของ PC นั่นเองนะครับ
เอ้ ย
แถมยังไม่จบด้วยนะครับคือตัวเกมเนี่ยมีแวงมี
มีแผน
แผนจะวางจำหน่ายให้กับตัวคอนโซลด้วยนะครับก็คือในช่องทาง
ใช่
PlayStation แล้วก็ Nintendo Switch อีกด้วยอันนี้อาจจะต้องรออัปเดตนะครับว่าทีมงานเขาจะปล่อยออกมาให้เล่นเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะเท่าที่เราดูอะ
Nintendo Switch อันนี้ก็ต้องรออัปเดต ครับผม
สเกลเกมไม่ว่าจะเป็นงานภาพหรืออะไรเงี้ย
ดูน่าจะเอาใหญ่อยู่นะ
น่าจะใหญ่อยู่
อืม
สามารถเอามาลงได้
ใช่
เนาะ
รวมถึงเกมสมัยนี้บางทีทำเกมมือถือเหมือนไม่ใช่เกมมือถือ
ใช่มันเริ่มห่างไกลห่างไกลไปเรื่อยๆแล้วมือถือก็เริ่มจะรับไม่ไหวไปเรื่อยๆใช่ครับผม
ใช่ครับมันจะเริ่มลำบากมือถือละ แต่วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละสำหรับเกม
ครับ
Sword of Convallaria นะครับยังไงก็จะได้เจอพวกเราแน่นะในช่วงคุยไลฟ์กันวันพฤหัส5โมงนี้ที่จะถึงรวมถึงไกด์เกมต่างๆอาจจะได้เจอทั้ง
คุยละกันนะ
YouTube และ Facebook ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอรับชมและรอติดตามกันไปนะครับ
ครับ
วันนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรตกหล่นแล้วไหม
อืม
ครับผมวันนี้คงประมาณนี้แหละยังไงก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe และกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้พวกผมสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ
บ